สวัสดีครับน้องครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ยังอยู่กับพี่เอนะครับแล้วก็เรื่องของพีชคณิตนั่นเองนะครับแล้ววันนี้บทที่พี่นำมาก็คือบทอัตราส่วนและร้อยละนั่นเองนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าโจทย์มหิดลนะครับมันจะยากมากมายสักแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากน้องกันบ้างเราไปอ่านโจทย์กันเลยดีกว่าครับเขาบอกบอกว่า a บวก b นะจ๊ะต่อด้วย b บวก c นะครับแล้วก็ต่อด้วย c บวก a เนี่ยจะมีค่าเป็นอัตราส่วนเจ็ดต่อหกต่อแปดนะครับโดยกำหนดให้สามตัวนี้เลย a บวก b บวก c เลยจะมีค่าคือสิบห้าจงหาว่าค่าของ c เนี่ยมีค่าเป็นเท่าใดนั่นเองนะครับเรามาดูบนกระดานดีกว่านะครับเขาบอกบอกว่านี่เลยนี่คือตามที่โจทย์กำหนดให้เลยนะครับ a บวก b ต่อ b บวก c ต่อ c บวก a เป็นเจ็ดต่อหกต่อแปดอีกอันหนึ่งที่เขาให้มาคือไอ้สามตัวนี้บวกกันจะมีค่าคือสิบห้า และสิ่งที่เขาถามอ่ะ เขาถามหาค่า c ถูกไหมครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมุ่งไปหาตัวสุดท้ายคือ c กัน คราวนี้เหมือนที่เราเราเคยเรียนกันที่โรงเรียนนั่นแหละนะครับเหมือนมีคนบอกว่า x ต่อ y เท่ากับห้าต่อสี่อย่างเงี้ย เราก็รู้ทันทีเลยว่า บางที x เนี่ยมันไม่ใช่ค่าห้าที่แท้จริงอ่ะใช่ป่ะมันไม่ได้มีค่าเท่านี้ถูกไหมครับหรือ y ก็ไม่ได้มีค่าเป็นแท้จริงเป็นสี่ถูกไหมครับอันเนี้ยเป็นการบอกเป็นอัตราส่วน x จริงๆอาจจะเป็นห้าสิบ y จริงๆอาจจะเป็นสี่สิบก็ได้แล้วมาพอเขียนเป็นอัตราส่วนแล้วเป็นห้าต่อสี่ใช่ไหมฮะหรืออาจจะมีค่าเป็นสิบเป็นแปดอย่างเงี้ยก็ได้ดังนั้นเนี่ยบ่อยครั้งที่เราบอกว่าเฮ้ย x เนี่ยมีค่าเท่ากับห้า ห้าส่วนนะหรือบางทีเราเขียน ห้า เค อย่างเงี้ยเข้าใจปะครับนะ y ก็จะมีค่าสี่ส่วนนะก็คือ y มีค่าเป็น สี่ เค นะครับก็คือติด k ไว้ก่อนแต่ถามว่า k มีค่าเท่าไหร่รู้ไหมก็ยังไม่รู้นะครับก็จะต้องเป็นกระบวนการแก้ในขั้นถัดๆไปนะฮะคราวนี้มาดูข้อนี้ดีกว่าข้อนี้เป็นไง เจ็ดต่อหกต่อแปดก็เช่นเดียวกัน นะครับเจ็ดส่วนหกส่วนแปดส่วน พอเราเอามันมาเขียนสมการเนี่ยเราจะได้ว่า a บวก b เนี่ยมีค่าคือ เจ็ด เค ก็แล้วกันนะ นะโอเค ถัดมานะครับ b บวก c หกส่วนใช่ไหมก็ b บวก c มีค่าคือ หก เค สุดท้ายนะครับ c บวก a เป็นไง แปด เค นะครับ โดย k ตอนนี้เราติดไว้ก่อนนะคราวนี้เวลาเราทำโจทย์เนี่ยพอเราสร้างสมการปุ๊บให้ชื่อมันหนึ่ง สอง สาม ให้ไปดูในสิ่งที่โจทย์ให้มาเพิ่มเติมอีกก็คือสามตัวบวกกันมีค่าสิบห้ามันเกี่ยวข้องอะไรกับสามสมการนี้ ถ้าสามตัวบวกกันมีค่าเป็นสิบห้าแต่ถ้าบวกกันเป็นคู่คู่มีค่า เจ็ด เค หก เค แปด เค พี่สังเกตเลยว่าถ้าเอาสามอันนี้นะมันรวมกันเข้าใจป่ะ บวกกันหมดเลย นะครับเวลาบวกสมการนี้ทำหลายรอบแล้วนะ ซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวาเราจะพบว่าหมดนี้บวกกันเห็นป่ะ A บวก B บวก C บวกอ่ะบวก B บวก C แล้วก็บวก C บวก A เราจะเจอ สอง A นะครับ แล้วเราก็จะเจอ สอง B เนาะแล้วเราก็เจอ สอง C นะครับ อันนี้ก็คือด้านซ้าย ด้านขวาเนี่ย เจ็ด เค บวก หก เค บวก แปด เค รวมกันหมดนี้เท่าไหร่เนี่ย ไอ้นี่ไป สิบสาม เค แล้วบวกอีก แปด เค ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด เค นั่นเอง เห็นป่ะ จากนั้นดึง สอง ออกครับ เออ ได้เป็นอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะ พอดึง สอง ออก ถัดมาน้องจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้แหละ เป็นตัวที่โจทย์เขาให้เรามาว่ามีค่าคือ สิบห้า เราเอาค่าซัดเปี้ยงเข้าไปข้างใน ได้สองคูณสิบห้านะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เค อย่างเงี้ย K เราหลุดแล้วน้องครับ เรามาลองไหมล่ะ เอาสามตัด ใช่ป่ะ สาม ห้า สิบห้า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าเนี่ยได้ สิบ ถูกไหมครับ สอง ห้า สิบ เท่ากับ เจ็ด เค และ K เดียวเคียวเดก็คือ สิบ ส่วนเจ็ด นั่นเองนะครับ K หลุดแล้วนะครับ แต่ C ยังไม่หลุด เราก็มาหาค่า C กัน คราวนี้วิธีการหาค่า C นะครับ ให้มองไปที่สามสมการนี้นะครับ ดูแล้วก็จำไว้ใช้นะ เราไปเจอมันบวกกันเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราต้องการหา C เราก็ไปมองสมการที่มี C พี่พบว่าสมการที่มี C คือสมการที่สองและสาม เห็นไหม เราก็เอาสองสมการนี้มาทำอะไรกัน มาทำอะไรกัน มันมันลบไม่ได้นะครับ ถ้ามันลบกันมันหักล้างกันหมด C เราหายไปหาได้ไงถูกไหมฮะ ต้องมาบวกถูกไหมครับนะเอามาบวกกัน จะจะพบว่า C บวก C เนี่ยได้ สอง C เนาะ ในขณะที่มันก็จะมี A กับ B ที่เราไม่ได้ต้องการอ่ะ มันเจอมาด้วย ถูกไหมครับ โอเค ด้านนี้คือด้านซ้ายถูกไหมด้านขวา ด้านขวาก็ หก เค บวก แปด เค โอเค พี่เขียนก่อน อันนี้คือหา C โดยการเอาสมการสองมาบวกสมการสาม แต่มันจริงๆมันยังไม่เสร็จนะครับ เพราะถ้าเราจะแก้หา C ได้แสดงว่า A กับ B มันต้องไม่ไม่ไม่เหลือ มันเป็นแบบนี้มันต้องหายไป พี่ก็เลยไปมองสมการอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้คือสมการที่หนึ่ง เฮ้ย มันมี A B นี่หว่า แสดงว่าพี่ต้องเอามันมาลบออกด้วยสมการที่หนึ่ง แล้วดูนะครับ เมื่อกี้เอาซ้ายบวกกันได้ก้อนนี้แล้วใช่ป่ะ จากนั้นลบออกด้วยสมการที่หนึ่งก็คือ A บวก B เนี่ยลบออกด้วย A บวก B ในขณะที่ด้านขวาก็ต้องลบออกด้วย เจ็ด เค นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เราก็จะพบว่า A ตัด A หมด B ตัด B หมด เหลือ สอง C เฮ้ย ใกล้เคียงความจริงแล้วนะ C จะหลุดแล้วนะครับ ด้านขวาเป็นไงนะ หก เค บวก แปด เค เป็น สิบสี่ เค ลบไป เจ็ด เค เหลือ เจ็ด เค C หลุดแล้วครับ แต่อยู่ติดอยู่ในรูป K เนาะ เป็นอย่างนี้ แต่ K เราทราบนี่ครับ K มีค่าคือ สิบ ส่วน เจ็ด เพราะฉะนั้น C เดียวก็จะตอบ เจ็ด คูณกับ สิบ ส่วน เจ็ด แล้วหาร สอง อีกที เจ็ด ตัด เจ็ด หมดข้างบนได้ สิบ สิบ หาร สอง เหลือ ห้า แล้ว C ก็หลุด เห็นป่ะ C ก็หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหาค่า C ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วลองถามตัวเองดู เกิดว่าโจทย์เนี่ยมันไปพลิกแพลง เกิดมันไม่ได้ถามหา C เกิดปัญหาหา A ทำได้ไหมก็เอาสมการที่มี A มาบวกกันก็คือหนึ่งกับสามจากนั้นก็ลบด้วยสมการที่สองเห็นไหมหรือถามหา B ก็ทำไงครับเอาสมการที่มี B นะครับก็คือหนึ่งกับสองมาบวกกันแล้วลบด้วยสมการที่สามนั่นเองนะครับและเชื่อพี่นะครับว่าถ้าเราทำโจทย์ได้เยอะๆนะเราฝึกประสบการณ์ไปมากๆนะครับเดี๋ยวเราก็เก่งเองเดี๋ยวพออยู่ในห้องสอบเราก็ทำได้เองนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้เวลามันก็เหลือไม่เยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดเล่นนะครับหยุดแชทกับเพื่อนนะครับนะอินเทอร์เน็ตก็เล่นให้มันน้อยหน่อยนะครับละครซีรีส์ก็ดูให้น้อยหน่อยนะครับแล้วเอาเวลามาทุ่มเทกับการเตรียมตัวสอบเข้ามหิดลนะครับแล้วมาดูกันในวันพรุ่งนี้ว่าพี่จะเอาโจทย์อะไรมาสอนน้องอีกนะครับวันนี้ สวัสดีครับน้อง